สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่สื่อการสอนการใช้เครื่องสางเส้นใยนะคะ โดยเครื่องสางในวันนี้เราคิดค้นมาพิเศษสำหรับเกษตรกรผู้สูงอายุค่ะ อันดับแรกขอแนะนำทีมงานก่อนนะคะ ดิฉันอาจารย์ดรนันทิยา ณ หนองคาย สาขาการออกแบบอุตสาหกรรมค่ะ และ อาจารย์ณัฐพงศ์ประภาการนะคะ สาขาวิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์ค่ะ อาจารย์ดรสิทธิศักดิ์รัตนประภาวันนะคะ สาขาศิลปกรรมและสื่อสร้างสรรค์ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ อันดับแรกเราจะให้อาจารย์บอมนะคะ อาจารย์ณัฐพงศ์แนะนำการทำงานของเครื่องแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ ว่าเครื่องนี้มีที่มาที่ไปอะไรบ้างนะคะ ขอเชิญอาจารย์บอมแนะนำเครื่องด้วยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับว่าเครื่องสางเส้นใยสำหรับผู้สูงวัยนะครับมีวิธีการและอุปกรณ์ยังไงบ้างครับตามมาเลยครับโดยเครื่องสางเส้นใยสำหรับผู้สูงวัยนะครับเราจะประกอบไปด้วยลูกกลิ้งทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับชุดชุดแรกเนี่ยเราเรียกว่าลูกกลิ้งสำหรับ ป้อนนะครับเส้นใยนะครับชุดลูกกลิ้งที่สองเนี่ยสำหรับใช้ในการสางเส้นใยนะครับและชุดลูกกลิ้งชุดสุดท้ายนะครับชุดที่สามเนี่ยใช้สำหรับในการเกลี่ย ให้เส้นใยมีความสม่ำเสมอโดยวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับเราได้ออกแบบมาค่อนข้างง่ายสำหรับผู้สูงวัยนะครับโดยเราจะประกอบไปด้วยชุดมอเตอร์ส่งกำลังนะครับหนึ่งชุดนะครับถ่ายทอดกำลังมาที่มูเล่นะครับเพื่อให้มูเล่เนี่ย ส่งกำลังไปที่ชุดสางลูกกลางแล้วกันลูกกลางสำหรับใช้ในการสางเส้นใยนะครับแล้วจากนั้นนะครับทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราสวิตช์มาด้านหลังชุดสางเส้นใยเนี่ยนะครับจะถ่ายทอดกำลังนะครับส่งต่อกำลังเนี่ย เป็นทอดทอดกำลังนะครับเพื่อทำให้นะครับลูกชุดลูกที่หนึ่งนะครับเป็นตัวที่จะทำให้ป้อนออกมานะครับทุกลูกในสามลูกเนี่ยทำงานสัมพันธ์กันนะครับอย่างมีนัยยะนะครับหลังจากนั้นนะครับพอลูกกลิ้งนะครับชุดป้อนนะครับป้อนเส้นใยนะครับเข้าทางด้านด้านหน้านะครับ เคลื่อนเคลื่อนที่ผ่านนะครับมาที่ชุดสางแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับสำหรับในการเกลี่ยนะครับโดยการป้อนนะครับเราจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ได้แก่ชุดสายพานลำเลียง นะครับชุดสายพานลำเลียงเนี่ยมีหน้าที่ในการลำเลียง เส้นใยเพื่อป้อนเข้าไปนะครับเนื่องจาก การการป้อนเส้นใยนะครับถ้าไม่มีชุดสายพานชุดนี้ในการป้อนเนี่ยจะทำให้การป้อนเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับเส้นใยที่ได้เนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าขรุขระนะครับไม่เรียบตลอดแนว โดยการทำงานของเครื่องนะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราจะทำการ เอาเส้นใยนะครับมาที่ตรงสายพานลำเลียงตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับเราทำการเปิดมอเตอร์นะครับขับเคลื่อนนะครับโดยใช้ชุดควบคุมนะครับที่เราได้ทำการออกแบบไว้โดยชุดควบคุมเนี่ยสามารถปรับความเร็วรอบได้ตั้งแต่ศูนย์รอบจนถึง สามพัน รอบต่อนาทีนะครับโดยในโหมดของเครื่องเนี่ยเราจะทำการตั้งไว้ทั้งหมดสี่ความเร็วรอบนะครับเส้นใยที่ผ่านลูกป้อนชุดที่หนึ่งจะถูกลำเลียงนะครับและถูกเกลี่ยโดยชุดสางเส้นใยนะครับจากนั้นเส้นใยทั้งหมดนะครับจะถูกเกาะกันเป็นแพอยู่บนลูกกลิ้งสางเส้นใยแล้วก็จะถูกลูกกลิ้งเกลี่ยนะครับเกลี่ยเพื่อให้เกิดความสม่ำเสมอโดยส่วนประกอบสำคัญอีกส่วนหนึ่งสำหรับเครื่องสางเส้นใยสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็น ด้านล่างนะครับโดยโดยชุดห้องห้องควบคุมเนี่ยนะครับเราเราออกแบบไว้สำหรับกักเก็บฝุ่นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเนี่ยฟุ้งกระจายนะครับสร้างมลพิษและก็สร้างปัญหาฝุ่นให้กับผู้ใช้เครื่องเองนะครับโดยเราจะมีห้องนะครับแล้วมีเครื่องดูดฝุ่นนะครับเป็นระบบไซโคลนนะครับทำงานด้วย มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
จากประเด็นปัญหาที่เราพบนะคะที่เกษตรกรผู้สูงอายุที่ปลูกฝ้ายอ่ะเขาจะมีปัญหาในการตีปูตีปุยตีฟูเส้นใยฝ้ายเนาะแล้วก็มีฝุ่นละอองที่ฟุ้งเข้าจมูกเราถึงได้พัฒนาเครื่องนี้ขึ้นมาโดยการใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้เนาะจารย์บอมที่เราทำมาเพื่อที่ว่าแก้ปัญหาฝุ่นที่ฟุ้งกระจายเข้าจมูกของผู้สูงอายุนะคะอันนี้คือวิธีการที่เราเอามาใช้ในการพัฒนาเครื่องของเรานะคะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอมแนะนำเนาะก็คือลูกกลิ้งตัวแรกตัวนี้ใช่ไหมคะพอเราป้อนเส้นใยฝ้ายเข้ามาบนสายพานสีเขียวนี้ลูกกลิ้งที่หนึ่งเขาก็จะทำหน้าที่
ป้อน
ป้อน
ป้อนเส้นใย
ดูดเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
เสร็จแล้วก็จะมาที่ลูกกลิ้งใหญ่
ครับเป็นลูกกลิ้งสาง
ลูกกลิ้งก็จะสางเส้นใยก็จะวนอยู่ตรงนี้และความพิเศษของเครื่องเราก็คือเรามีลูกกลิ้งที่สามตรงนี้ใช่ไหมที่ช่วย
ใช่ครับ ใช่ครับช่วยในการเกลี่ย
เกลี่ย
เกลี่ยเส้นใยเพื่อให้เส้นใยเนี่ยเกิดความสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะโอเคอาจารย์บอมแนะนำให้ดูหน่อยสิคะที่เมื่อกี้บอกว่ามันมีสามระดับแล้วก็ปรับความเร็วยังไง
ได้ครับ
อ่ะเริ่มต้นการใช้งาน
การใช้งานนะครับหลังจากที่เราเสียบเสียบปลั๊กนะครับไฟเข้ามาแล้วครับเป็นระบบไฟบ้านนะครับเราออกแบบมาสำหรับใช้ในบ้านเรือนนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับเราเปิด สวิตช์นะครับ เพื่อให้ไฟนะครับเข้าไปในระบบนะครับสัญลักษณ์นะครับจะมีสัญลักษณ์สีแดงวิ่งเป็นวงกลมนะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับวิธีใช้งานง่ายมากครับเราเพียงแค่นำมือนะครับกดนะครับ คันสวิตช์นะครับกดลงไปด้านล่างเบาๆนะครับ
อาเครื่องก็จะทำ
เค่รื่องสางนะครับก็จะทำงานอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือความเร็วที่ต่ำสุดหรือว่า
ตัวนี้เป็นความเร็วต่ำสุดของเครื่องที่เราตั้งไว้ครับ
อื
เราสามารถที่จะปรับตั้งความเร็วเนี่ย
ม ค่ะ
โดยมอเตอร์ตัวนี้นะครับมีความเร็วเนี่ยตั้งแต่ศูนย์จนถึงสูงสุดเนี่ยคือ สามพัน รอบต่อนาที
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ความเหมาะสมของสางเส้นใยเนี่ยก็อยู่ที่ชนิดของเส้นใยด้วย
อืม
นะครับอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะทำการปรับยังไงฉะนั้น โหมดที่เราแนะนำเนี่ยเราจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ โหมดแต่เนื่องจากเส้นใยในบ้านเราเองนะครับมันมีความที่ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดฉะนั้นเครื่องนี้สามารถที่จะปรับความเร็วได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานเลยครับ
ค่ะ อ่า
วิธีการปรับก็ง่ายมากครับอ่าขั้นที่หนึ่งนะครับเรา ปิดเครื่องนิดนึงนะฮะปิดเครื่องจากนั้นนะครับจะมีลูกศรบนล่างนะครับเราปรับกดนะครับถ้าเราจะให้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับเรา กดหนึ่งครั้งนะครับเป็นสามสิบหรือเราจะเพิ่มเท่าไหร่สี่สิบ ห้าสิบจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะ on นะฮะ
โอ้โห ห้าสิบนี่คือความเร็วสูงสุดใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับสูงสุดที่เราแนะนำตอนนี้เลย
ที่เราแนะนำเพราะถ้าเร็วกว่านี้มันก็จะเกินศักยภาพมันเกินความต้องการของชุมชนอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
เราก็จะใช้ที่ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ
ห้าสิบ ครับ
โอเคค่ะ
วิธีการปิดก็ง่ายๆครับเราดันกันจากนั้นสามารถที่จะ off นะครับ
ปิดสวิตช์ได้เลย
ได้เลยครับครับปลั๊ก
แสดงว่าการใช้งานของเครื่องสางเนี่ยก็จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรผู้สูงอายุที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการตีปุยฝ้ายเขาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะขอบคุณอาจารย์บอมมากเลยนะคะสำหรับ
ใช่ครับใช่ครับ
part นี้ในการออกแบบแล้วก็ผลิตเครื่องสางในส่วนนี้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะนอกจากตัวเครื่องสางเส้นใยนะคะที่เป็นหัวใจสำคัญในการทำงานครั้งนี้แล้วเรายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับพฤติกรรมการนั่งแล้วก็การใช้งานนะคะเพราะว่ากลุ่มผู้ใช้งานของเราอ่ะคือผู้สูงอายุดังนั้นเนี่ยท่าทางการนั่งตามหลักการของกายศาสตร์มีความสำคัญมากๆที่จะช่วยลดความเมื่อยล้าแล้วก็ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุขณะปฏิบัติงานได้ค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะอาจารย์ก๊อฟนะคะอาจารย์ดรสิทธิศักดิ์จะได้รับหน้าที่ในการออกแบบชุดโต๊ะเก้าอี้ที่เหมาะสมกับการใช้งานร่วมกับเครื่องสางนี้ค่ะเชิญอาจารย์ก๊อฟอธิบายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของผมก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการออกแบบนะครับ ชุดเฟอร์นิเจอร์นะครับสำหรับวางตัวเครื่องสางเส้นใยนะครับ โดย keyword หลักๆที่ผมใช้ในการออกแบบก็คือ Form Follow Aging Society นะครับ ส่วนแรกจะมีในเรื่องของโต๊ะนะครับ เก้าอี้นะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะข้างสำหรับวางใยนะครับ โดยทั้งหมดนะครับออกแบบแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ เวลานั่งผู้สูงอายุต้องนั่งหลังตรงนะครับ เพื่อความสบายในการป้อนเส้นใยเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวโต๊ะนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราจะมี detail ก็คือว่าในส่วนของร่องตัวนี้ครับ ร่องตัวนี้จะใช้สำหรับวางเครื่องนะครับ แล้วก็ มีตัวนี้สำหรับล็อกนะครับ ล็อกเครื่องกันเครื่องเลื่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มมาก็คือในเรื่องของลิ้นชักนะครับ เอาไว้สำหรับเก็บ พวก ตัวสางเส้นใยนะครับ หรือ ตัวนี้นะครับสำหรับ ในการทำงานนะครับ เสร็จแล้ว จะสังเกตได้ว่า ตอนที่ผู้สูงอายุเขานั่งนะครับในการป้อนใยนะครับตรงนี้ดีไซน์มาเพื่อสำหรับวางเท้าผู้สูงอายุได้นะครับโดยลักษณะในการออกแบบนะครับเราจะทำการออกแบบนะครับในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับพอเสร็จแล้วนะครับ ในลักษณะการทำงานนะครับเราจะเอาไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับไปจัดวาง layout นะครับบนไม้นะครับ ตัวไม้นะครับเราจะใช้ไม้อัดยานะครับหรือไม้อัดประสานนะครับ ซึ่งจะทนทานต่อความชื้นนะครับรานะครับแล้วก็ คงทนนะครับ เสร็จแล้วพอพอเราเอาไฟล์ตัวนี้ไปวางบนไม้อัดเสร็จนะครับ ก็เราจะได้ pattern ออกมานะครับแล้วเราก็จะนำไฟล์ตัวนี้ไปเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับเพื่อตัดออกมาแล้วก็นำมาประกอบนะครับ สังเกตได้ว่าบริเวณ รอยต่อนะครับเห็นไหมจะมีในลักษณะของจอยแบบนี้ด้วยนะฮะ จอยนะครับนี่จอยแบบนี้นะครับ
ค่ะ ในส่วนของการออกแบบชุดโต๊ะเก้าอี้ที่เหมาะสมนี้นะคะ นอกจากเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของหลักการออกแบบทางกายศาสตร์ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุแล้ว จะสังเกตว่านักออกแบบของเรายังให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า โดยขนาดสัดส่วนแล้วก็รูปลักษณ์ของการดีไซน์ทั้งหมดจัดอยู่ในแผ่นไม้อัดยางใช่ไหมคะคือเราให้ความสำคัญตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุเลยนะว่าต้องเป็นวัสดุที่คงทนถาวร
ใช่ครับ ครับ
ทนต่อความชื้น ทนต่อการขึ้นรา เพราะจะได้ทำความสะอาดง่ายเนาะผู้สูงอายุจะได้ดูแลง่ายๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ได้เป็นเวลายาวนาน ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยๆเนาะ
ครับ ใช่ครับ
รวมถึงการผลิตที่อาจารย์ก๊อฟได้วางรูปแบบทั้งหมดลงบนไม้แผ่นแผ่นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบสี่ครับ
เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบสี่ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของแผ่นไม้อัดยาง
ใช่ครับผม
เนาะ แล้วทีนี้เนี่ยพอเราตัดด้วย ซี เอ็น ซี ใช่ไหมคะ
ครับผม
มันก็จะทำให้เหลือเศษเหลือทิ้งอ่ะน้อยอ่า
น้อยครับแล้วก็ลดความผิดพลาดในการขึ้นชิ้นงานด้วยครับ
อ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการออกแบบที่เราคำนึงถึงในเรื่องของความเป็น eco friendly นะคะ เราจะมีขยะเหลือทิ้งออกสู่ธรรมชาติน้อยลงด้วย เห็นว่ามีการประกอบโดยใช้วิธีการคล้ายๆกับ interlock เข้ามาร่วมด้วยในการทำงานชิ้นนี้ใช่ไหม
โอเค อ่าของของเราจะพูดว่า interlock เลยก็ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าก็มีแนวคิดของ interlock มามาด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เพิ่มในเรื่องของความคงทนก็คือมีการอัดกาวแล้วก็ยึดน็อตด้วยครับเพื่อให้ตัวเฟอร์นิเจอร์นี่แข็งแรงมากขึ้นนะครับ
อืมเพราะว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการขนส่งเนาะในกรณีที่เราต่อยอดเชิงพาณิชย์
ใช่ครับ แล้วก็ในขณะใช้งานครับ
ใช่ค่ะ
ตัวเก้าอี้หรือเฟอร์นิเจอร์ต้องมีความแข็งแรงครับ
ค่ะทีนี้อีกนิดนึงผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอะไรหลักการกายศาสตร์คืออะไรเดี๋ยวจะสาธิตเป็นผู้สูงอายุให้นะคะว่าทำไมเราจะต้องนั่งเก้าสิบองศาแล้วทำไมเราต้องมีที่วางเท้าเนาะเดี๋ยวอาจารย์ก๊อฟลองให้ดูหน่อยซิว่า
ครับผม
ทำไมเราต้องมีโต๊ะข้างด้วยอันนี้จากการใช้งาน
อ่า ตอนที่ใช้งานนะครับตรงนี้จะเป็นสำหรับวางใยนะครับเพื่อป้อนเข้าไปนะครับป้อนเข้าไปตัวเครื่องนะครับผู้สูงอายุก็จะนั่งตรงนี้ครับเห็นไหมฮะนั่งเข้าไปนะครับ
อ่าหลัง
อันนี้ถนัดไหมครับ
ได้ค่ะอยู่เข้ามาอีกหน่อยได้
ขยับไปครับนะครับแล้วก็เท้าวางตรงนั้นครับโอเค
อ่า
ครับ
ก็จะลดความเมื่อยล้าขณะทำงานนะคะ
ครับ
หลังที่เราไม่นั่งเอนเพราะว่าเราต้องทำงานเนาะ
ใช่ครับ
เราเดี๋ยวเดี๋ยวผู้สูงอายุที่ทำงานเขาจะเอน
จริงๆแล้วต้อง ต้องเข้าไปอีกครับตรงนี้ต้องนั่งพิงนะฮะ
ต้องนั่งพิงโอเคค่ะเชิญมา
ใช่ครับ นั่งหลังตรงนะครับ
โอเคนั่งหลังตรงนะคะจะได้ไม่ปวดหลังเวลาทำงานเนาะแล้วก็หยิบเส้นใยด้านข้าง
อ่า ใช่ครับ หยิบเส้นใยแล้วก็ป้อนเส้นใยเข้าไปเลยครับ
แล้วก็ป้อนมีที่พักแขนด้วยอย่างนี้นะคะมีอุปกรณ์ที่ทางตัวเครื่องออกแบบมาเพื่อที่ป้องกันความผิดพลาดเช่นเอานิ้วแย่หรือทำไปเผลอง่วงสับประงกนิ้วเข้าไปติดแล้วก็มีเครื่องป้องกันมีการยิ่งหมดนะคะในส่วนของการออกแบบชุดโต๊ะเก้าอี้ที่เรานำมาใช้ประกอบกับเครื่องสางนี้นะคะนอกจากจะเห็นความสำคัญแล้วว่าการออกแบบโดยคำนึงถึงหลักการกายศาสตร์สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงต่อการใช้งานจะเห็นว่าเรายังให้ความสำคัญในเรื่องของการขนส่งในกรณีที่เราต่อยอดเชิงพาณิชย์มีลูกค้าสั่งขึ้นมาเวลาเราผลิตเนี้ยสินค้าที่เราจะส่งไปให้ลูกค้ามีการแพ็คยังไงมีการประกอบเองยังไงตรงนี้มาจากการออกแบบที่เราวางแผนไว้ทั้งหมดนะคะรวมถึงการสูญเสียวัสดุที่เราได้คิดมาทั้งหมดแล้วที่จะให้เกิดการสูญเสียหรือสิ้นเปลืองวัสดุน้อยที่สุดด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการออกแบบชุดโต๊ะเก้าอี้นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะค่ะสำหรับคลิปที่หนึ่งนี้นะคะที่เป็นสื่อการสอนในเรื่องของส่วนประกอบต่างๆของเครื่องสางรวมถึงชุดโต๊ะเก้าอี้ที่ใช้ประกอบกันแล้วนั้นนะคะดิฉันอาจารย์ดรนันทิยา ณ หนองคายอาจารย์ดรณัฐพงศ์ประภาการและอาจารย์ดรสิทธิศักดิ์รัตนประภาวันขอจบการนำเสนอคลิปที่หนึ่งเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ทุกคนขอสวัสดีค่ะ เครื่องสางเส้นใยฝ้ายสำหรับเกษตรกรสูงอายุนี้นะคะมาจากโครงการการพัฒนานวัตกรรมเครื่องสางเส้นใยฝ้ายระดับวิสาหกิจชุมชนสำหรับเกษตรกรสูงวัยซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานการพัฒนาการเกษตรองค์การมหาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะขอบคุณค่ะ